สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการ FoodSter มาชวนให้เพื่อนๆ หิวกันอีกแล้วนะครับ และสำหรับเมนูชวนหิวในวันนี้ก็คือ เนื้อคั่วกะปินะครับ สำหรับเมนูนี้ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์และเครื่องปรุง และก็ลงมือทำกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FoodSter นะครับ เรากลับมาทำอาหารให้เพื่อนๆได้ลองทานกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเมนูเนื้อคั่วกะปินะครับ อ่าเริ่มต้นเราก็ตั้งไฟ ให้ร้อนนะครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ นะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยอ่านี่เราก็ เริ่มร้อนปุ๊บเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ อ่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ เนื้อนะครับเราแนะนำให้เป็นติดมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็หั่นประมาณเท่านิ้วก้อยครับ อ่า ครับผมเราก็คั่วเนื้อไปเรื่อยๆนะครับจน กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เราคั่วจนได้ที่แล้วนะครับจนเนื้อแห้งแล้วนะครับ เราก็ นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับโขลกให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไปเลย หอมมากๆ แล้วก็ใส่กระเทียมใหญ่นะครับหรือกระเทียมจีน ลงไปนะครับ ไม่ต้องทุบนะครับกระเทียมเนี่ยเราก็ หั่นเป็น ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปรี๊บลงไปนะครับจริงๆมันคือน้ำตาลปี๊บนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใส่ น้ำกะปินะครับเราก็ละลายกะปิกับน้ำนะครับก็ใส่ลงไป คั่วให้เข้ากันนะครับ อืม กลิ่นเตะจมูกมากๆแล้วก็คั่วให้ตัวกะปิกับตัวน้ำตาลปี๊บนะครับให้เข้ากันกับตัวเนื้อนะครับ อืม โอ้ ได้กลิ่นไปถึง คนผู้ชมเลยไหมครับเนี่ย อืม ใกล้เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ อืมเมนูของเราก็ สีสันน่ารับประทานมากๆนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปนะครับ เห็นว่าเมนูเราก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ น่าทานอย่างรุนแรงอย่าลืมหุงข้าวนะครับกินกับข้าวอร่อยมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เนื้อคั่วกะปิของเรานะครับอืมน่าทานมากๆ
อิ่มอร่อยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อหรือยังครับว่าทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ลองทำกันดูได้นะครับ สำหรับรายการ FoodSter ของเรานะครับยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รายการของเราทางช่องหัวใจสะพายเป้นะครับ